สุขสวัสดีมีโชคปลอดโรคปลอดภัยบังเกิดมีแด่ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาจนถึงกลางเดือนตุลาคมนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาทดสอบอารมณ์ของคุณ แต่ด้วยความเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภอึดอดทนเข้มแข็งไม่หวั่นไหว มีสติและปัญญาที่มั่นคง คุณจะเอาชนะปัญหาอุปสรรคที่มาทำให้คุณสัดสายไปได้ ทั้งเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วย ความไม่มั่นคงในเรื่องของความรักและปัญหาต่างๆที่เข้ามาก็จะเริ่มจางหายไปด้วยความสามารถพิเศษเฉพาะตัวคุณเองนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้ช่วงต้นเดือนจำต้องพึ่งพาอาศัยบรรดาลูกหลานบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาช่วยเหลือเกื้อหนุนทั้งเรื่องอาชีพการเงินและเรื่องของครอบครัวนะครับ คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้คำปรึกษาก็พึ่งพาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาทดสอบอารมณ์ของคุณ ทั้งเรื่องของการเดินทางไกล เรื่องของบรรดาลูกหลานบริวารต่างๆนะครับ ตัวคุณจะมีเสถียรภาพและความมั่นคงเป็นอย่างมาก มีปัญญาในการแก้ไขปัญหา แต่อย่าเผลอเลอสติลุ่มหลงไปกับสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายนะครับ อาจจะทำให้คุณพลาดได้ มีโอกาสเสริมดวงชะตาของคุณให้เฮงให้ปังให้พ้นผ่านจากทุกภัยไข้เจ็บทั้งหลายอุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้นในช่วงการเกิดสุริยคราสนี้นะครับ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองและเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาท คุณก็จะก้าวผ่านซึ่งความยุ่งยากและวุ่นวายทั้งหลายไปได้ ก่อบุญก่อกุศลเสริมดวงชะตาแก่ตัวเองในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ดูวิถีการโคจรของดาวดังต่อไปนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพระอังคารเข้ามากุมลัคนาอังคารนิธาตุลมนะครับ เข้ามากุมแล้วก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหว หรือความสัดส่ายความไม่มั่นคง พระอังคารเนี่ยมาจากราศีพิจิก ซึ่งเป็นเรือนปัตตนิได้แก่คู่ครองคนรัก สิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องผูกพันคู่สัญญามาเป็นประเกษตร แล้วก็กุมลัคนาหมายถึงการรับภาระของคนอื่นเข้ามาบริหารจัดการโดยเฉพาะเรื่องของความรัก เรื่องของเอกสารสัญญาที่ผูกพัน แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องผูกพันเป็นญาติเป็นมิตร หรือเป็นผู้ร่วมหุ้นลงทุนนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า เป็นช่วงทดสอบความมั่นคงของสติและก็จิตใจ อังคารอีกดวงหนึ่งมาจากเรือนวินาสนะราศีเมษนะครับแล้วเข้ามากลุ่มลักดาววินาสนะความสิ้นสุดสิ้นสูญความเจ็บไข้ได้ป่วย เข้ามากลุ่มลักเป็นราชาโชค บางทีก็อาจจะได้รับความเสียหายของบุคคลอื่น เข้ามาบริหารจัดการถือว่าเป็นช่วงทดสอบอารมณ์ของตัวเองด้วย แต่คุณก็จะทำด้วยความเต็มใจ เพราะว่าอังคารแม้จะเสียอย่างไร เข้ามาที่ราศีพฤษภนี่เป็นเรือนคู่มิตรนะครับ ก็จะยังมีความสุขกับการช่วยเหลือเกื้อหนุนบุคคลอื่นหรือการจัดการซึ่งปัญหาต่างๆ ส่วนดาวประจำราศีเกิดของคุณก็คือพระศุกร์ดวงนี้นะครับ โคจรอยู่ที่ราศีกันเรือนปุตตะก็คือการเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวาร แต่ว่าพระศุกร์นี้เป็นนิจ คำว่าเป็นนิจก็คือตกต่ำอ่อนกำลังลงนะครับ ที่เรือนปุตตะ ลูกหลานบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาหรือบรรดาสัตว์เลี้ยง ก็ย่อมก่อเหตุที่ไม่ดีหลายประการ อาจจะมีความดื้อรั้น ความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิง หลงผิดเล่นเกม ไม่เล่าไม่เรียน ไม่ศึกษา หรือความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะครับ พระศุกร์อีกดวงหนึ่งมาจากเรือนอริ เรือนอริก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วยปัญหาอุปสรรค เมื่อมาเป็นนิจในเรือนปุตตะนี่หมายถึงมาอ่อนกำลังนะครับ เข้ามาทำลายมากกว่าที่จะทำให้ อ่า มีความก้าวหน้ามีความสบายใจ แต่อย่างไรก็ตามพระศุกร์ก็ยังร่วมกับอาทิตย์ได้คู่สมพลนะครับ พระอาทิตย์นี่มาจากเรือนพันธุ พันธุก็คือที่อยู่อาศัยญาติพี่น้องนะครับ แล้วก็พ่อแม่เข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อหนุนกันอยู่ แล้วพระพุธเองเนี่ยคือดาวประจำเรือนกดุมภะได้แก่อาชีพ การงาน การหาเงินหาทองรายได้หมุนเวียนต่างๆนะครับ โคจรเข้ามาเป็นเกษตรที่เรือนปุตตะหมายถึงการได้พึ่งพาอาศัยลูกหลานบริวารช่วยเหลือเกื้อหนุนเรื่องอาชีพการงาน หรือเรื่องของการแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง โอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตลูกค้าใหม่ก็อาจจะมีเข้ามานะครับ พระพุธร่วมกับพระศุกร์ได้คู่ธาตุน้ำกัน ย่อมเข้ากันเสมอกันนะครับ แล้วก็เกื้อหนุนกันรวมกับพระอาทิตย์ด้วย อาทิตย์กับพระพุธนี่ก็ถือว่าเป็นดาวคู่เจรจาคู่ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเรื่องของสติปัญญา ดังนั้นช่วงนี้จึงต้องใช้ให้มากนะครับ มีโอกาสอบรมพนักงาน มีโอกาสอบรมลูกหลานบริวารด้วยนะครับ อาทิตย์กับพุธและศุกร์ดาวศุภเคราะห์เล็งกับพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ที่เรือนลาภะ หมายถึงโชคลาภผลจักบังเกิดได้มิตรได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อหนุน ญาติพี่น้องเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุน ก็จะทำให้เกิดมีรายได้เกิดมีโชคลาภและได้ซึ่งกัลยาณมิตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์เข้ามาเป็นที่ปรึกษา อันนี้ก็ถือว่าเป็นความดีความงามเพียงแต่ว่า เรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชครายได้ลาภผลต่างๆนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยยังไม่ค่อยดี แม้พฤหัสบดีดาวแห่งโชคจะเป็นเกษตรคือมีเสถียรภาพมีความมั่นคงได้แท้แน่นอน แต่ในนวางเนี่ยท่านยังพักองศาถอยหลังมาอยู่ที่เรือนปุตตะเรื่องของการเสี่ยงโชคใดๆก็ให้ขึ้นอยู่กับลูกหลานบริวาร ตัวเองไม่ควรจะไปเสี่ยงหรือแสวงหาเอง เพราะว่าดาวแห่งโชคของตัวเองนั้นเป็นประมีแต่จ่ายนะครับ รายได้ลาภผลจะเสียไปหายไป เพราะเหตุแห่งลูกหลานบริวารนะครับ แล้วตัวคุณเองจะเป็นอย่างไรเมื่อพระศุกร์คือดาวประจำราศีเกิดของคุณก็คือตัวคุณนะครับ แม้จะเป็นนิจแต่มีญาติมีมิตร มีทรัพย์สินเงินทอง มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนอยู่ไม่ต้องห่วงนะครับ ในช่วงต้นเดือนให้ไปดูศุกร์ในเรือนนวางโคจรนะครับ เอาเป็นว่าตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ พระศุกร์ซึ่งเป็นตัวคุณเองนะครับ โคจรในช่วงต้นเดือนวันที่ หนึ่งถึงสาม นี้อยู่ที่ราศีมีน ซึ่งเป็นเรือนลาภะ ราบผลรายได้ โอกาสมีโชคมีลาภ โอกาสมีนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ตัวคุณเองเป็นมหาอุดในเรือนนวางนะครับ เรือนนวางนี้เป็นเรือนลาภะลาภผล แม้ว่าดาวแห่งลาภะการเสี่ยงโชคจะไม่ใคร่ดีนัก แต่เรื่องอย่างอื่นนี่ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดี พระศุกร์เป็นมหาอุดย่อมให้ความสวยสดงดงาม ความเปล่งปลั่งสุขภาพร่างกายของตัวเองแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ความสวยความงามก็มาเต็มที่ และมีโอกาสมีรายได้ลาภผลจากความเจ็บความป่วยความไข้ของบรรดาลูกหลานบริวาร ในวันที่ สามถึงหก พระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษในเรือนนวางเข้าเรือนวินาสนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องเก็บตัวสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บก็มาเยือนมาหามาสู่ ก็พึงระวัง เพราะว่าอะไรครับ พระศุกร์เข้ามาตรงนี้เป็นประเกษตรในเรือนวินาศ ย่อมส่งผลที่ไม่ดีในเรือนนวางนะครับ อาจจะมีเหตุคุณข้องหมองใจไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับ แล้วถ้าบางคนสุขภาพร่างกายอ่อนแออยู่แล้ว จิตใจอ่อนแอไปด้วยก็จะพลอยเสียหายไปด้วยนะครับ แต่ว่าในวันที่ หกถึงเก้า พระศุกร์จะโคจรเข้า สู่ราศีพฤษภในเรือนนวาง เป็นเกษตราธิบดีถือว่าเป็นช่วงที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมาก มีความเป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้น จะดำเนินการใดๆเพื่อตัวเองเพื่อความมั่นคงนะครับ หรือการตัดสินใจใดๆเนี่ยวันที่ หกถึงเก้า เป็นวันที่ดี เพราะคุณจะเป็นตัวของคุณเอง มีเสถียรภาพมีความมั่นคงดีนะครับ ในวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด พระศุกร์เรือนนวางจะเข้าสู่เรือนกดุมภะแล้วก็เป็นจุลจักรก็ถือว่ามีพลังอยู่พอสมควร จะมีเหตุได้ใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับ แล้วในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ พระศุกร์จะเข้าสู่เรือนสหัชชราศีกรกฎและเป็นราชาโชค นั่นหมายถึงการให้โชคลาภผลแก่บรรดาเพื่อนพี่น้องหรือบรรดาเพื่อนพี่น้องผู้ร่วมงานผู้มาติดต่อมาสู่มาหา มาพบมาเจอมาช่วยเหลือเกื้อหนุนในเรื่องต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะร้องขอขอความช่วยเหลืออะไรจากใครก็กำหนดเอาวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ นะครับ ในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก พระศุกร์จะเข้าสู่เรือนพันธุหมายถึงการได้เข้าไปจัดการซึ่งกิจการบ้านเรือนญาติพี่น้องการเกี่ยวข้องผูกพันกันนะครับ แต่ไปติดกับพระเสาร์ พระเสาร์ในเรือนนวางนี่ก็ถอยหลังอยู่นะครับ นั่นก็หมายถึงเรื่องการสร้างบุญสร้างกุศลอาจจะมีเหตุต้องเสียทรัพย์หรือมีการทำบุญที่บ้านก็ได้ แล้วก็เรื่องรายได้ผลประโยชน์ค่อนข้างจะมีความขัดแย้งกันกับผู้หลักผู้ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็มีเรื่องราวในบ้านในเรือนในกิจการงานพอสมควร แล้วก็ใครที่ประกอบกิจการงานช่วงนี้ ก็พึงระวังความขัดแย้งกับบรรดาลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าสุภะนี่ก็หมายถึงผู้ที่ช่วยเหลือคุณหรือลูกค้าคุณก็ได้ ในราศีจักรนั้นพระเสาร์เป็นเกษตรนะครับ แต่ว่าในนวังจักรพระเสาร์นั้นถอยหลังมาอยู่ที่เรือนพันธุนะครับ แล้วเมื่อพระศุกร์คือตัวคุณเข้ามาที่เรือนพันธุ ในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก ตุลาคมนี้อาจจะมีความขัดแย้งกับลูกค้า อาจจะมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะมีความขัดแย้งกับบรรดาญาติพี่น้องนะครับ อันนี้ก็จะพ้นผ่านไปในวันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า พระศุกร์จะเข้าเป็นวรโคตนิดเลยนะฮะ คำว่านิดในที่นี้ก็คือการตกต่ำอ่อนกำลังลูกหลานบริวารนะครับ หรือแม้แต่อารมณ์ของตัวเอง ก็พึงดูแลลูกหลานบริวาร พึงดูแลอารมณ์ของตัวเองด้วย มันค่อนข้างจะขาดความสุขท้อแท้เบื่อหน่ายต่างๆนะครับ แต่สติจะเป็นตัวกั้นปัญญาจะเป็นตัวนำทางให้คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด พระศุกร์จะเข้าสู่ราศีตุลในเรือนนวางนะครับ แล้วก็พระศุกร์ราศีจักรนี่ก็จะเข้ามาเป็นเกษตรที่เรือนอริ หมายถึงการได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยปัญหาอุปสรรคต่างๆ แล้วคุณก็จะสามารถบริหารจัดการได้ ดีในเรื่องของการกู้การยืม ใครอยากจะกู้อยากจะยืมในช่วงนี้ถือว่ามีเครดิตดีกู้ได้ยืมได้นะครับ แล้วในเรือนนวางเนี่ยมันจะมีพระเกศเข้ามาร่วมด้วยนะครับ แล้วพระราหูเนี่ยจะย้ายเข้าไปที่เรือนอริ พระเกตในเรือนนวางจะร่วมกับพระศุกร์แล้วก็มีพระอังคารเข้ามาร่วมด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า สาม หก เก้า แม้สามจะเสียแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เจ้าชะตาจะสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรค และความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลายไปได้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พระศุกร์นี่จะเข้าสู่ราศีพิจิกเรือนปัตตนิ ช่วงนี้เป็นเวลาที่จะต้องดูแลใส่ใจผู้ที่เป็นคู่ครองคนรักนะครับ ตัวเองค่อนข้างจะสัดส่าย แล้วต้องพึ่งพาอาศัยผู้ที่เป็นคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้าม หรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องผูกพันกับตนเองนะครับ แล้วก็จะพ้นผ่านไปได้ วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก พระศุกร์นี่จะเข้าสู่เรือนมรณะ ค่อนข้างจะเหนื่อยกับคนทางไกลกับการเดินทางหรือความเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วพระศุกร์นี่ก็เป็นมหาจักรนะครับ ก็ต้องลงมือทำนะครับ รู้ว่าตัวเองไม่สบายก็ต้องทำตัวเองให้แข็งแรง รู้ว่าโรคอันใดจะเกิดขึ้น ก็ป้องกันแก้ไขเหนื่อยหน่อยแต่ก็จะพ้นผ่านไปด้วยดีนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงสิ้นเดือนพระศุกร์จะเข้าสู่ราศีมังกร แล้วก็เป็นเทวีโชคในเรือนสุภะ หมายถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้านะครับ หรือคนต่างชาติก็เข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุน หรือได้พบได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับ แล้วทีนี้ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย พระอังคารที่กุมลักษ์ทำให้เกิดความสัดสายอยู่ แล้วก็ปัญหาต่างๆนะครับ จะย้ายในวันที่ สิบหก ตุลาคมเข้าสู่เรือนการเงินนะครับ มีความหมายสองอย่าง ถ้าพระอังคารคือดาววินาศนะมาอยู่ที่เรือนกดุมภะ ก็คือการได้ใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สินเงินทองที่เคยแปรสภาพไว้นะครับ จะได้นำออกมาใช้เป็นเงินสด แล้วก็พระอังคารอีกดวงหนึ่งมาจากเรือนปัตตนิ เมื่อมาที่เรือนกดุมภะ นั่นหมายถึงคู่ครองคนรักจักให้ซึ่งทรัพย์สินเงินทอง หรือการร่วมหุ้นลงทุนใดๆที่ทำไว้จะได้เป็นผลตอบแทนนะครับ ความสัดสายความเครียดวิตกกังวลทั้งหลายก็จะเริ่มจางลงไป ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด พระอาทิตย์ย้ายช่วงค่ำนะครับ เข้าสู่ราศี ตุลซึ่งเป็นเรือนอริอาทิตย์นั้นเป็นนิจทีนี้ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองหน่อยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอแต่อย่างไรก็ตามอาทิตย์แม้เป็นนิจคืออ่อนกำลังแต่ร่วมกับพระศุกร์นะครับก็ถือว่าได้ซึ่งคู่สมพลศุกร์ก็เป็นเกษตรอยู่ศุกร์นี้จะย้ายเข้ามาวันที่สิบแปดนะครับร่วมกับพระอาทิตย์แล้วเป็นเกษตราธิบดีมีเสถียรภาพมีความมั่นคงมีคนช่วยเหลือเกื้อหนุน และพระพุธก็จะย้ายเข้ามาร่วมด้วยในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับก็ถือว่าได้คู่ธาตุคู่สมพล แล้วก็การกู้การยืมการทำสัญญามีความเป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ทำด้วยความระมัดระวังเพราะอะไรครับ อาทิตย์โคจรเข้ามาเจอพระราหูอาทิตย์ดับนะครับ พึงระวังการถูกหลอกถูกโกงทำให้เสียทรัพย์สินเงินทองเป็นหนี้เป็นสินหรือการได้ซึ่งคดีความนะครับการได้ซึ่งคดีความจากไหนจากลูกหลานบริวารก่อขึ้นให้และจากบรรดาญาติพี่น้อง การค้ำประกันญาติพี่น้องลูกหลานบริวารช่วงนี้ยังไม่เหมาะไม่ควรเพราะจะก่อซึ่งความยุ่งยากวุ่นวายนะครับอีกประการหนึ่งดาวพระอาทิตย์นี้คือดาวประจำเรือนพันธุเมื่อมาเป็นนิจ ท่านที่มีกิจการงานนะครับมีโอกาสหยุดการหยุดงานก็ควรหยุดนะครับโดยเฉพาะในช่วงออกพรรษาแล้วก็เทศกาลกฐินนะครับมีโอกาสก็ไปสร้างบุญสร้างกุศล แล้วก็ในช่วง ในช่วงที่การเกิดสุริยคราสที่เรือนอริและเรือนวินาศเนี่ย จะวุ่นวายสับสนหน่อย กับเรื่องของความเจ็บความป่วยความไข้และก็ความตายหรือมีเหตุต้องเดินทางไกลกิจการงานก็ไม่เป็นอันทำกันละครับจะมีช่วงวันหยุดยาวหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบรรดาญาติพี่น้องลูกหลานบริวารอยากจะขอหยุดไปเที่ยวไปอะไรต่างๆเนี่ยเคลียร์งานต่างๆให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ควรจะปล่อยให้ไป เพราะดูวิถีดาวบวกลบคูณหารแล้วเนี่ย ขืนทำการทำงานกันอย่างต่อเนื่องเนี่ยครับก็จะมีเหตุต้องเสียมากกว่าที่จะได้ แล้วการที่พระอาทิตย์เป็นดาวพันธุมาดับที่เรือนอริแล้วก็เจอพระราหูเข้าให้เนี่ยนะครับ ก็พึงระวังเรื่องของฟืนไฟในบ้านในเรือนในกิจการงานของตัวเองด้วยไม่ประมาทไม่พลั้งเผลอป้องกันบริหารความเสี่ยงไว้ก็จะล่วงพ้นเรื่องราวที่ยุ่งยากลำบากนี้ไปได้นะครับ แต่ว่าเรื่องแห่งการเสียทรัพย์นั้นมีแน่นอนเมื่อไม่อยากจะเสียเพราะถูกหลอกถูกโกงเสียไปเพราะการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้ตัวเองดีกว่านะครับช่วยเหลือคนป่วยคนเจ็บคนไข้คนตายหรือช่วยเหลือวัดวาอารามที่ท่านขาดแคลนถวายกฐินเป็นกฐินโจรจุลกฐินต่างๆก็ได้นะครับ ราหูมฤตยูและอาทิตย์เล็งกันแบบนี้ หมายถึงการเดินทางไกลพลัดถิ่นจากที่อยู่อาศัย อ้าว ก็เดินทางไปบวชไปถวายกฐินไปปฏิบัติธรรมกันสิครับ ดีกว่าไปเฝ้าไข้เฝ้าคนที่โรงพยาบาลหรือไปนอนโรงพยาบาลหรือไปงานศพ เหนื่อยยากลำบากไปกับการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมจะเป็นการดีกว่านะครับ ท่านที่อยากจะแก้เคราะห์เสริมดวงชะตาให้แก่ตัวเองช่วงการเกิดคราสนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ยารักษาโรค ออกโรงทาน ทำบุญสังฆทานด้วยการถวายยารักษาโรค จะมอบให้แก่สาธารณชุมชนช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยคนตาย บริจาคเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาล หรือบรรดาอุปกรณ์ต่างๆให้กับมูลนิธิต่างๆ ถ้าอยากได้บุญใหญ่ก็ไปร่วมสร้างร่วมบูรณะโบสถ์วิหารที่ท่านเสื่อมโทรมให้แก่วัดวาอารามต่างๆนะครับ เสียทรัพย์ไปกับเรื่องเหล่านี้ถือว่าเป็นการเสียเพื่อเสริมดวงชะตาให้แก่ตัวเอง อันนี้เป็นการแก้เคราะห์แก้เคล็ดและเสริมดวงชะตาในช่วงของการเกิดสุริยคราส สุริยคราสเกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนในดวงชะตานะครับ แต่ว่าในเรื่องของธรรมชาติจะเกิดสุริยคราสในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมทางยุโรปในตอนเหนือ แต่ในดวงชะตาเราเนี่ยอาทิตย์จะดับไปตลอดเดือนหนึ่งเลยนะครับ ตามเวลาดังกล่าว เพราะฉะนั้นก็ไปสร้างบุญสร้างกุศลเหนื่อยยากลำบากพลัดถิ่นหน่อย แต่ก็ไปแต่ไปก็ไปด้วยความระมัดระวังนะครับ และถ้าดูตามปฏิทินแล้วช่วงที่ควรจะระมัดระวังให้มาก เรื่องของอุบัติเหตุในบ้านในเรือนในรถราพาหนะนะครับ ก็คือตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนจนไปถึงวันที่ สี่ ตุลาคมนะครับ ในเรือนนวางดาววินาศนะดาววินาศนะครับ และดาวปัตตนิคืออังคารเนี่ยโคจรร่วมกันกับดาวศุภะที่ถอยหลังทั้งสองดวงนะครับ เดินทางไกลไปต่างถิ่นหรือต่างประเทศพึงระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถราพาหนะนะครับ แล้วก็ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับรถราพาหนะหรือเรื่องของญาติพี่น้องมีความขัดแย้งกันนะครับ หลังจากวันที่สี่เป็นต้นไปนะครับ ต้องระวังอีกทีก็คือวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก อันนี้มักจะเสียหายและขัดแย้งกับบรรดาเพื่อนพี่น้องหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อาจจะมีเหตุต้องเสียทรัพย์ ในวันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปเกิดสุริยคราสขึ้นนะครับ อ่า วิธีที่จะป้องกันแก้ไขความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ก็ได้กล่าวไปแล้ว ก็อย่าได้ประมาทนะครับ สร้างบุญสร้างกุศลให้มีความสุขอยู่กับการให้ทานรักษาศีลและปฏิบัติธรรมจะดีกว่า เมื่อได้สร้างบุญสร้างกุศลดังกล่าวมาแล้วจงอุทิศให้แก่ผู้ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ รวมทั้งพฤติกรรมใดที่ตัวเองกระทำไว้ไม่เหมาะสมทำให้บุคคลอื่นเขาเสียหาย ก็จงอุทิศบุญให้แก่ผู้ที่มีเวรมีกรรมร่วมกันเหล่านั้น อโหสิอภัยให้แก่กัน แล้วอธิษฐานขอพร ให้ล่วงพ้นความทุกโศกโรคภัย และอันตรายทั้งหลายที่จะเข้ามาเบียดเบียนเบียดบังชีวิตขัดขวางการสร้างบุญบารมีในภพภูมินี้ให้หมดสิ้นไปนะครับ ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยประสบความสำเร็จโชคดีมีชัยสำเร็จสมหวังทุกประการทุกท่านครับ สวัสดีครับ